สวัสดีค่ะทุกคน มาเรามาตัดเห็ดไก่ทอดกันนะคะ อันนี้ผมตัดไปแล้วบางส่วนค่ะ หลังจากที่ทำเห็ดถั่วไปนะ ดูทุกคน อันนี้คือแบบเสียนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เขาทั้งหนาว ทั้งโดนฝนช้ำหมดเลย ก็เก็บมาเนาะ เอามาซ่อม ซ่อมแล้วก็เศษเขาเราก็จะมาโรยแถวบ้านนี่แหละ จะไปใส่ในแปลงผักนะคะ เผื่อแบบว่า เผื่อเขาขึ้นให้เนาะ เพราะว่าฝนเคยเอามาทำแล้ว แล้วก็เมื่อก่อนนะหน้าบ้านเขาขึ้นให้แล้วนะ แต่ปีนี้ตัดต้นไม้รากไม้มันก็หายไปละ เหมือนกับต้องเริ่มใหม่อ่ะ อันนี้อย่างแน่นเลยค่ะ นี่ ได้อยู่ กระจุกกระจิก เล็กมาก อันเนี้ยพวกนี้จะลวกนะคะ ตากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาโดนฝน เขาช้ำฝน ก็เลยลวกไว้กินดีกว่า เนี่ยมันต้องขูดขนาดนี้เลยนะทุกคน ผ่าดูหน่อย โอเคได้อยู่ เนี่ยคือข้างในเขาก็ยังโอเคนะคะ อันนี้ดูภายนอกดูแบบ คือเหมือนจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าเขาช้ำอะค่ะ เขาช้ำ แต่พอเราขูดมันก็โอเค ถามว่าไม่ขูดได้ไหม ก็ได้นะฝนว่า แต่ขูดดีกว่า เพื่อความสบายใจสวยงาม อันนี้ยังสวยอยู่ค่ะ อันนี้ได้เลยได้เลย อันเนี้ย ไม่มีหนอนกินเลยอันนี้ เอาแบบนี้เลย อันนี้ก็แน่นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองผ่านะคะ ข้างในจะเป็นไงบ้าง โอ้ โอเค เห็นไหมทุกคนได้นะ นี่ อย่างที่บอกค่ะ เขาช้ำ อากาศหนาว โดนฝน แค่นั้นแหละ เสียดายมาก เล็กๆ เต็มเลยทุกคน กำลังขึ้นน่ะ ไอ้ที่เน่าก็เน่าไป ไอ้ที่กำลังขึ้นก็ดู ดูผลเก็บมา อันไหนอีกเล็กๆ อ่ะ นู่น อย่างทีเล็กมาก อันนี้เล็กจริงๆ นะ ฝนอาจจะไปใส่ในแปลงผักนะคะ ถ้าอันไหนใหญ่หน่อยก็จะเก็บไว้กิน แต่ว่าถ้ามันเล็กเกินไปก็จะไปโยนในแปลงผักเราค่ะ ปีหน้าก็โอเค มีเยอะแยะ เพราะว่าเห็ดเขาเน่าเต็มป่านะเนาะ คือเราก็ถือว่าโชคดีของเรา ปีหน้าเขาก็มีเชื้อขึ้นเต็มป่าให้เราอะ อันนี้คือแบบมีแมลงกินนะคะ แต่แมลงไม่อยู่ละ แอบเสียดาย เสียดาย จริงๆ เห็ดก็เยอะนะ แต่ไม่รู้ทำไมยังเสียดาย เป็นคนเสียดายของ อันนี้มันจะเป็นแบบขาวๆ อะ เอาออก เขาแบบเหลืองๆ นั่นนะ ทุกคนก็เลยต้องขูดเด้อ โอเค ได้อยู่ค่ะ อันนี้ล่ะ ได้ไหม ได้ไหม ผ่าเลย ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนะคะ เพราะเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ดูละ จะหมดละ ก็เลยทำหน่อย เพราะว่าน่าจะเป็นคลิปเห็ดล็อตสุดท้ายแล้วจริงๆ อันนี้ตันๆค่ะ เล็กๆ ทำต้มยำอร่อยนะคะ ชอบมากเลยเห็ดไก่ทอดเนี่ย เหมือนเห็ดปวกเลย เหมือนกินเห็ดปวกเลย ยิ่งดอกเล็กๆนะคะ ยิ่งเหมือน หอมด้วย บอกพี่ไม้แล้วตรงนี้จะไม่ได้ไปแล้ว สบายใจแล้วบอกแก พาฉันไปแบบนี้ฉันสบายใจละ ตรงนี้คือไม่ไปแล้วล่ะ ปีนี้หมดแล้ว โอ้ย เสียดาย เพราะว่าเข้าป่าตอนนี้ก็ลำบากแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วค่ะ มืดเร็วแล้ว ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งก็เริ่มถ้าในป่าเลยนะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วค่ะ คือแบบ ยิ่งผสมกับไอ้ใบไม้ที่ร่วงนะคะ คือแบบว่ามันตามันมองไม่เห็นแล้วค่ะ มันลายตาหมดแล้ว มันแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเห็ด อันไหนใบไม้นะคะ โอเค นี่ อันนี้คือแบบโชคดีนะคะเนี่ย ถือว่าได้เยอะอยู่นะเนี่ย ดอกเล็กๆเขาก็แน่นดีอยู่นะทุกคน คือแบบเพียบเลยเล็กๆอ่ะเต็มเลยอ่ะ แต่พี่ไม้เขาหนาว ผมก็เลยรีบไงทุกคนเนี่ย รุ่นเนี้ยค่ะ เต็มเลย รุ่นเนี้ย ดูดิ เล็กขนาดไหน พี่ไม้เขาพับไอ้เขาเรียกอะไรอะ เก้าอี้เขาอะสะพายแบบไม่รอแล้ว ป้ายหนาว ผมก็เลยรีบวิ่งตามแก ก็เลยทิ้งไว้ตั้งเยอะเลยค่ะ รุ่นเล็กๆ เต็มป่าเลย โอเคเนาะ คลิปนี้ขอทำสั้นๆแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปทำต่อให้เสร็จ เสร็จแล้วจะได้ไปอาบน้ำ พรุ่งนี้ไปทำงาน ทำงานเสร็จก็จะเลยไปที่ทำงานพี่ไม้ ไปอยู่รอพี่ไม้ เพราะว่าเดี๋ยวนัดกินข้าวกันกับเพื่อนที่ทำงานค่ะ ก็เลยวันนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรให้เรียบร้อย เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนที่ทำงานด้วย เพราะว่าไม่อยากกลับบ้าน บอกเพื่อนว่านัดกันบ่าย 3 โมงนะคะ ก็คือฝนก็เลิกงานเสร็จก็ไปรอที่ทำงานพี่ไม้เลยไปเลย ไม่ได้กลับบ้าน เพราะฝนบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าฝนกลับบ้านนะ ฝนไม่อยากออกบ้านแล้วอะ กลับบ้านแล้วถ้าฝนได้งีบนะ โอ้โห ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากออกไปทำอะไรแล้วนะ ฝนบอกเงี้ย ก็เลยนัดกันบ่าย 3 โมง เดี๋ยวจะได้แบบว่าทำ IF ไม่กินข้าว <laughs> รอไปกินที่ร้านอาหารทีเดียว เราจะไปกินอาหารในเกาหลีกันค่ะ เพราะว่าเพื่อนเป็นคนเกาหลี เนี่ยทุกคนยังอีกเยอะอยู่ <laughs> อีกเยอะอยู่ เนี่ย เดี๋ยวจะเลือก โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ คลิปเก็บเห็ด เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ